กระเป๋าสตางค์ใบยาวหนัง PU รุ่นแม่นางกวัก พุทธคุณด้านในใช้วิธีการปั๊มจมลงทอง แม่นางกวักจะเสริมในเรื่องของการเงิน โชคลาภเสน่ห์เมตตา กวักเงินกวักทองเข้ากระเป๋าสตางค์ค้าขายดี เปลี่ยนจากคนชังให้กลับมารัก ผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์เสริมในเรื่องของหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เสน่ห์เมตตาดึงดูดเงินค้าขายดี นอกเหนือจากนั้นแล้วยังลงยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า ยันพลังตัวเลข สิบหก ตัว ยันคาถา ซึ่งพุทธคุณทั้งหมดนี้จะเสริมในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตากระเป๋าสตางค์ใบนี้มีอายุการใช้งานประมาณ ห้า ปี สายคล้องสามารถถอดเก็บได้ กระเป๋าสตางค์ทุกใบยังผ่านพิธีปลุกเสก โลโก้ของกระเป๋าสตางค์ออกแบบเป็นพิเศษ สามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่ง ซึ่งมีดวงตารา ดวงตาแห่งเทพเจ้า ดวงตาที่จะคอยมองหาโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินและโชคลาภมาให้กับผู้ที่พกพาสัญลักษณ์นี้ จี้ดึงดูดเงินทั้งด้านนอกและด้านใน พร้อมหางซิปยิงเลเซอร์ชุดคู่เลขมหามงคลแห่งโชคลาภสัญลักษณ์โลโก้เครื่องรางดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุดด้วยเครื่องหมาย infinity กระเป๋าสตางค์ทุกใบออกแบบตามศาสตร์ฮวงจุ้ยและศาสตร์ญี่ปุ่นผสมผสานกัน ช่องใส่บัตรด้านละ แปด ช่อง มงคลตามศาสตร์ฮวงจุ้ย ลูกค้าทุกท่านหลังจากที่ได้รับกระเป๋าสตางค์ไปแล้วจะได้เคล็ดลับเปลี่ยนดวงทางด้านการเงิน และสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาในเรื่องของฐานดวง จังหวะช่วงชีวิตที่ไม่ดีมีปัญหาในเรื่องของพื้นดวง หรืออยากได้สิ่งดีๆในเรื่องของการเงินการงานเพิ่มมากขึ้น เราจะส่งเคล็ดลับเสริมการเงินและโชคลาภตามศาสตร์แห่งญี่ปุ่นให้ ซึ่งเคล็ดลับนี้ลูกค้าของเรานับพันใช้แล้วได้ผลดีในเรื่องของการเงินและโชคลาภบูชากระเป๋าสตางค์ใบนี้ในราคาใบละ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ฟรีค่าจัดส่ง ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินหรือเก็บเงินปลายทาง ถ้าลูกค้าท่านไหนใช้วิธีการโอนเงินก็จะได้รับของแถมแทนคำขอบคุณ สาม อย่างค่ะ สนใจบูชาเป็นวิธีการโอนเงินหรือเก็บเงินปลายทาง แจ้งได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ